สวัสดีทุกๆคนนะจ๊ะ ปลูกได้ต้องขยายเป็น อันนี้คือยี่หร่า ต้นนี้คือยี่หร่า ที่เราปล่อยให้เขาเป็นเมล็ดพันธุ์ เพื่อที่จะเอาไปโรยๆหวานๆเนี่ยแห้งๆแบบนี้หว่านได้แล้ว นี่อย่างเงี้ย เมล็ดพันธุ์แก่ๆหรือจะเก็บไว้ก็ได้รูดแล้วก็ไปเก็บไว้ เก็บไว้ก่อนก็ได้ ทีนี้ เรา ชอบเอาขยายต่อเรื่อยๆจะได้มีกินอย่างต่อเนื่อง ตัดยอดเนี่ยเด็ดยอดปักชำก็ติดง่ายนะ เนี่ยยอดเขาอย่างเงี้ย เด็ดแล้วจิ้มลงดินเลยเนี่ย เนี่ยเด็ดอย่างเงี้ย เด็ดแล้วก็ จิ้มลงดินเลยเอาริดใบออก กันคายน้ำหน่อย ให้เหลืออยู่2ใบเล็กๆก็ได้ อันนี้โรยลงดิน เดี๋ยวกัน เนี่ยหวานๆลงไป นี่ก็จิ้มแบบนี้ เนี่ย นี่หวานๆไป ส่วนมากเดี๋ยวนี้เราจะใช้ ยี่หร่าแทน กะเพรา เพราะกลิ่นเขาฉุนหอมดี เวลาจะทำเมนูกะเพราแบบ กระเพราเนื้อ กระเพราไก่อะไรแบบนี้ เราใช้ยี่หร่าเนื้อ ยี่หร่าไก่ เนี่ย รูดแล้วก็ไปโรย มองไหนมีดินก็โรยไปเมล็ดพันธุ์ไหนแข็งแรงเดี๋ยวก็งอกมาเองเอามองเนี้ยโรยไปแบบนี้ หวานๆโรยไปอย่างนี้แหละ ถ้าเข้าใจธรรมชาติ เราจะปลูกอะไรง่ายมาก เนี่ยเดี๋ยวเขาขึ้นมาเอง เมล็ดพันธุ์ไหนแข็งแรงก็จะงอกมาเอง แก้ท้องอืดท้องเฟ้อได้เป็นอย่างดี โรยไป ช่วงหน้าฝนใกล้ๆหน้าฝนน่ะโรยหวานๆไป เดี๋ยวเราก็จะมีกินเดี๋ยวก็งอกมาเต็มไปหมดเลย แต่ใครไม่อยากรอเมล็ดพันธุ์ก็เด็ดยอดปักชำได้นะจ๊ะ ปลูกได้ต้องขยายเป็น ฝากช่องเกษตรช่องปลูกผักทุกช่องที่เข้ามาที่ช่องเราได้นะจ๊ะทุกๆคน ทุกช่องให้ความรู้ มุ่งมั่นขยันจัดสรรเวลา1สมอง2มือทำชีวิตย่อมมีการเปลี่ยนแปลงเสมอจำไว้เด้อ แค่นี้นะ